ครับทีนี้ขั้นตอนนี้ครับอ่าต้มน้ำไปที่ประมาณห้าสิบห้าหรือห้าสิบหกองศาอ่ะมันเริ่มร้อนแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะครับผม
ครับผม ข้าวที่ใช้เป็นอะไรฮะ
อ่าข้าวตัวนี้ที่เราใช้จะเป็น Pale Ale
ครับ
หนึ่งกิโลกรัม แล้วก็ crystal malt ก็คือข้าวที่ผมเอาไปคั่วเนี่ยนะครับได้สีความที่ต้องการ หนึ่งร้อยกรัมนะครับผม อ่ะคนไปสักพักหนึ่ง นะครับทีนี้อ่าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกองศาใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราจะ คนแล้วก็ พักอุณหภูมิไว้ประมาณยี่สิบนาทีเพื่อให้อ่าตัวโปรตีนมันออกมานะ
อืม
มาแล้วก็อีกยี่สิบนาทีเจอกัน
โอเค
อย่าลืมปิดฝาด้วย ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วครับตอนนี้อ่าเราก็สามารถสกัดโปรตีนมาได้แล้ว
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้มให้ถึงประมาณ หกสิบ อ่าเท่าไหร่วะหกสิบห้าจุดหกองศา
อืม
ทีนี้อ่าขั้นตอนนี้เราจะเอาสกัดน้ำตาลออกมานะครับทีนี้อ่าเดี๋ยวสับเบื้องต้นก่อนนะครับคือมันจะมีการต้มแบบสองแบบคือถ้าเกิดต้มอยู่ที่ หกสิบห้าองศาโดยประมาณนะฮะ
ครับ
เราก็จะได้ dry beer
อืม
แต่ถ้าเกิดเราต้มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดอ่าต้มอย่างนี้ไปเรื่อยจนถึงที่เจ็ดสิบหกไม่ใช่เจ็ดสิบหกดิ เจ็ดสิบสามองศา
อืม
เราก็จะได้ sweet beer นะครับผม
อ่า
อ่าส่วนผมขอเลือก dry beer แล้วกันเนาะระหว่างต้มนี่ก็ คนไปด้วยนะครับไม่ให้ข้าวมันติดกัน เพราะเดี๋ยวมันจะมันจะเกาะกันเป็นก้อน
ครับ
อ่ะนี่ก็ต้มไปเลยครับจนถึงประมาณหกสิบห้าองศา
อ่า อย่าให้ถึงร้อยนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นโจ๊ก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาสายพาดคอเลยเคยมีประสบการณ์นะครับตอนต้มด้วยสายนี้ ตอนต้มด้วยสายนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งครับเอาสายพาดคออย่างนี้ครับอันนี้เชื่อผมครับ
ครับ เดี๋ยวมันละลายใช่ไหมหรือยังไงฮะ
คือสายมันจะเผลอเข้าไปในเตา
อ่า
มันจะไหม้ครับแต่มันก็มีร่องรอยอยู่นะครับมีไหม้นิดนึงดีที่รู้ตัวทันอ่ะเนี่ยร่องรอยไหม้เห็นชัดเจน
ครับ อืม ไป
ระวังครับผมก็วิธีแก้ที่สุดคือพาดคออย่างนี้เลยครับ
ครับผม
อ่ะต้มไปเลยครับ
เวลาช่วงว่างๆรออุณหภูมินี่ก็รอเวลาก็ล้างขวด นะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้คืออะไรนะอ่ะตอนเนี้ยเราพักไม่ได้เลยก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยเนาะ
โอเค
ท้ายก็หกสิบห้าองศาแล้วมาดูอีกกันอีกทีเนาะ
ครับผมแบบ
โอเคครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็ต้มอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าองศานะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อ เอาน้ำตาลออกมาให้มากที่สุดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับผม
ที่ตัวอุณหภูมิมันก็อาจจะลดลงไปสักนิดหน่อยเพราะผมเพราะผมไม่ได้เอาผ้าห่มมาคลุม
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ดองศาเนาะคือปกติผู้ที่เมืองนอกเขาทำเนี่ยคือว่าเขาจุดเตาแก๊สปุ๊บเขาเอาผ้าห่มคลุมเลยเพื่อให้คงอุณหภูมิให้มากสุดแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเรากินบ้านๆมาขั้นตอนต่อไปตรงนี้คือเป็นขั้นตอนการต้มให้ถึงเจ็ดสิบห้าองศานะครับ
โอเค เออครับ
ก็คืออ่าเหมือนแบบน่าจะเป็นคล้ายเร่งปฏิกิริยา แบบกระตุ้นข้าวเนาะแล้วก็ทำให้ไอตัวนะฮอปเนี่ยมันตกตะกอนลงไปเอ้ยไม่ใช่ฮอปดิ
อืม
เพื่อให้ตัวข้าวเนี่ยมันตกตะกอนลงไปด้วยแล้วพอตกเสร็จปุ๊บเราก็จะมากรองกัน
อืม โอเค
อ่าที่ก็รอต้มจนถึงวันนั้น ไม่เจ็ดสิบห้าหรอกวันเจ็ดสิบสามองศา มาเดี๋ยวรอเจ็ดสิบสามองศาแล้วมาดูกัน
โอเค
เอาละที่ต้มมาได้ สักพักหนึ่งและหนึ่งชั่วโมงกับที่เร่งเจ็ดสิบห้าองศาเนาะทีนี้ก็ มากรองกัน
เดี๋ยวตัวตัวที่กรองเราใช้อะไรยังไงพี่
เนาะ อันนี้คือที่กรองนี้เราใช้ผ้าขาวบางนะครับ
ครับ
คือจะใช้ตะแกรงก็ได้อะไรที่สะดวกเลยครับแต่ว่าผ้าขาวบางนี้ผมมีเยอะ
อืม ที่มันกรองได้นะ
มันกรองได้อยู่แล้วล่ะอืมไม่ต้องห่วงจะกรองได้ไหมนะ
โอเค โอเค
ที อยากจะเทลงไปตัวเดียวเลยแต่มันร้อนกลัวมันร้อนก็เดี๋ยวค่อยทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
มา กรองเลย ตอนนี้อัดไปเลยเดี๋ยวพี่จะเร่งวิดีโอเร็ว
โ
นี่สี
อเค อ่อนๆหน่อยนะ
Pale Ale มันต้องมันต้องอ่อนอยู่แล้ว
วีนนี่คือใช้อะไรนะข้าวสาลีใช่ไหม
ถ้าเป็นวีจะเป็นข้าวสาลีแต่นี่มันเป็นเบียร์ข้าวบาเล่
วีก็คือข้าวสาลีอะมันก็คือชื่อของมันอ่ะ
วีคือข้าวสาลีแต่นี่คือข้าวบาเล่ก็คือ
อืม อืม
คนละตัวกัน
เรายังเรายังไม่ทำใช่ไหมบีด
ยังยังยัง
โอเค
เพราะอะไรจะไม่มีตังค์
ผมรอบีดอยู่ฮะ
รอรอพี่
แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงรอ รอ ไอ้นะ ร้อยกูได้ทำงานก่อน ถ้ามันมีให้หยุดให้กูหยุดให้กูเล่นเงี้ยฮะ
<laughs>
แม่งคนไปแดกข้าวได้แต่ว่าอะไรไม่ให้มีนักดนตรี
อืม
เพราะไว้นะเออแบบป้องกันคนอืม อยากนะอยาก จำกัดปริมาณพื้นที่ แต่ในอ่าแต่ในตัวกฎหมายออกมาเลยนะร้านอาหารให้ฆ่าเชื้อ แต่พวกร้านเหล้าที่ขายข้าวด้วยที่คนไปเที่ยวเยอะ
เออ เออ
ก็บอกให้นักดนตรีหยุดซะ
เออ
มันจะกลายเป็นร้านอาหารไงไม่ใช่ร้านสถานบันเทิง
อืม อืม
แม่งเล่นแง่กันกูตาย
แล้วแต่ว่าคน แต่ว่าคนก็ยังเข้าไปกินเหมือนเดิม
คนก็ไปกินข้าวสิใคร
อืม
คนเราก็ต้องกินไม่ใช่เหรอเออ
เบียร์เหล้าก็ขายปกติ
เราเราก็ขายปกติเออแต่ว่าไม่ให้แต่ว่าเออไม่ให้
อืม
ไม่ให้ดนตรีเลยนะเพราะมันจะกลายเป็นสถานบันเทิง
อันนี้เรานอกเรื่องเลย <laughs> นอกเรื่อง
อืม นะครับอ่ะอ่ะจำจำไว้จำไว้นะครับเออถ้าเกิดเออใครอยากเปิดร้านอาหารปุ๊บแล้วพอมีวงดนตรีปุ๊บคุณจะกลายเป็นสถานบันเทิงทันที
บทนิดนึงนะ อืม
อ่า แต่เกิดพอเอานี้ออกปุ๊บอ่ะคุณไปร้านอาหาร
โอเคเทได้เลย
ง่ายนะมีอะไรพูดต่อไหม ให้ดูข้างในไหม อืม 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 โอ้โหทำมันจะเป็นลูกประคบเลย
อ่ะมาไทยใช่ไหม
อ่าไทยอยู่
เอาละครับหลังจากกรองได้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเราก็จะเอาไปต้มอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับผม ครับ
เอาน้ำตาลออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ถ่ายที่หม้อเลย
ไม่ลูกประคบไม่ลูกประปก ถือว่าร้อนอยู่นะร้อนสิแต่ว่ายังไม่ถึงร้อยองศานะครับโอ้ยนี่แค่เจ็ดสิบหกสิบเอง พอขั้นตอนนี้มันก็จะเริ่มเรื่อยๆหน่อย ไงต่อครับพี่
ใส่น้ำที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ไหม
มา อ่ะที่ ที่ก่อน น้ำที่สองอีกเจ็ดลิตรมา
อืม
ขั้นตอนนี้ก็ทิ้งไว้กี่กี่นาทีพี่ ไม่หมดนะหมดไหมได้อยู่นะอีกสักหน่อย ทำยูทูบเบอร์ไหมนี่นี่อยู่ห้องยูทูบแล้วอย่างนี้
เออ มันหกสิบหกองศาเลยเหรอ โอเค มา ถ้าอัดอยู่ใช่ไหม โอเคครับส่วนน้ำที่สองนะครับก็ใส่อีกเจ็ดลิตรนะครับทีนี้เราก็ทิ้งไว้ที่ประมาณยี่สิบนาทีเออผู้ผิด
ครับ
ต้มไปจนถึงหกสิบห้าองศาเหมือนเดิม
อืม
ทิ้งไว้สักประมาณสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้แต่จริงๆแค่สามสิบนาทีก็พอแล้วเพราะอะไร
อืม
น้ำตาลมันก็มันมาจากมันไปจากไอ้ตรง
อันแรก
ชุดแรกหมดแล้วอันนี้เราแค่เอาดึงมาที่เหลือมากสุดเท่านั้นเอง
อ่า โอเค
ทีนี้ก็เดี๋ยวยี่สิบนาทีมาเจอกัน
โอเคโอเค หม้อสองนะสี จางๆหน่อย
มันนิดหน่อยอ่ะเยอะเลยล่ะ
อืม โอเค ตัดไปจบ